Maybe up, please. Will I look at your hair? Okay. <laughs> Really? Up. I will just lie down. Giant! Huh? A giant! A giant! Mommy! A giant! Wee! พี่นี่เขาใจด้วยเองอยู่ไหน ที่ไหน ดีดี It's away!
ทำอะไรกันนะ ฮะ ทำอะไรกันนะ
ใช่สิเก่งเลย กินข้าวครับ นี่พี่ใส่ลงพี่ใส่น้ำนะ น้องพีกินข้าวเองด้วยเลย เพราะน้องพีเป็นอะไร เป็นบอยแล้วใช่ไหม เป็นบิ๊กบอยยังครับ นี่เดี๋ยวกินเสร็จแล้วทำไงนะ นี่มีเปรี้ยวๆด้วย เฮ้ยกินคนเดียวเลย ยังสิเดี๋ยวมันไม่อร่อย กินข้าวก่อน